สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูวิธีการคั่วกาแฟนะคะ เป็นกาแฟอาราบิก้าจากดอยช้างจังหวัดเชียงรายนะคะ เราขายในแบรนด์ของอากอคอฟฟี่นะคะ ซึ่งเป็นกาแฟจากที่สวนเราเองเลยนะคะทำกันเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังคั่วเข้มอยู่นะคะ ประมาณ 3-4 นาทีก็ได้เวลาปล่อยแล้วนะคะอาจจะไม่ถึง 3-4 นาทีค่ะ อาจจะแค่ 1-2 นาทีนะคะหม้อนี้ก็เป็นคั่วเข้มนะคะ ระดับการคั่วของแต่ละโรงคั่วจะไม่เหมือนกันนะคะ โปรไฟล์ของแต่ละโรงคั่วจะไม่เหมือนกันนะ นี่นะคะนี่อันนี้ก็คือกำลังคั่วอยู่นะคะ ในหม้อนี้นะอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ 202 องศาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยกันที่ 219 องศานะคะคั่วเข้มนะคะ ขอย้ำนะคะว่าระดับการคั่วของแต่ละโรงคั่วจะไม่เหมือนกันนะ โปรไฟล์ของแต่ละโรงคั่วจะไม่เหมือนกันนะคะ วิธีการคั่วก็จะไม่เหมือน แต่ละเครื่องวิธีการคั่วก็จะไม่เหมือนกันนะคะเครื่องนี้เป็นเครื่องคั่ว 5 กิโลนะคะ จริงเครื่องนี้นะคะคั่วมาแล้วประมาณ 2 ปีนะ จะเข้าปีที่ 3 แล้วนะคะ เครื่องเสียบ่อยมากเลยค่ะ ขอบอกไว้ก่อน <laughs> เครื่องเสียบ่อยมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปปล่อยครับตัวนี้จะเป็นคั่วเข้มรสชาติจะเข้มข้นนะ จะสู้น้ำแข็งได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะหม้อต่อไปก็ยังคงเป็นคั่วเข้มนะคะคั่วเข้มคือเราคั่วระดับนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟที่ยังไม่ได้คั่วนะคะชั่งแล้ว 5 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะเทใส่ไว้ในนี้นะนี่ก็หายร้อนแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยลงในถุงนะ จะปล่อยลงในถุงนี้นะคะได้ยินเสียงแคลแรกไหมคะ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงแคลแรกเราก็ต้องลดอุณหภูมินะคะ ลดตัวลดไฟอะค่ะ ลดไฟตรงนี้นะ แต่ว่าเครื่องของแต่ละเครื่องคั่วของแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ลดไฟลงนะคะ จากนั้นเราก็จะคั่วไปจนกว่าจะมีแครกที่2นะคะ แล้วเราก็จะอันนี้ก็ยังคงเป็นคั่วเข้มนะคะ แล้วก็จะปล่อยที่อุณหภูมิ219องศานะคะ นี่นะคะ สีกาแฟก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะตรงนี้นะคะ จากที่เมื่อกี้จะเป็นสีออกเขียวๆหน่อยนึง ซีดๆหน่อยนึงนะคะ เขาเรียกว่าสารกาแฟนะคะ ตัวนั้นนะ ก่อนจะคั่วนะคะ เขาเรียกว่าสารกาแฟ แต่พอคั่วแล้วถ้าเปลี่ยนสีก็จะกลายเป็นประมาณนี้ แล้วก็ยิ่งถ้าเราคั่วเข้มเท่าไหร่สีก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงไปตามระดับการคั่วเลยนะคะ จะปล่อยแล้วนะ แล้วก็ทำการเปิดตัวหมุนไว้เลยนะคะ มิกเซอร์กับ cooling นะคะ พอดีฝาตรงนี้ มันปิดไม่แน่นนะคะ เสียงก็เลยอาจจะดังหน่อยนะ โอเค จะทำการปล่อยแล้วนะ คั่วเข้มนะคะหม้อนี้นะ จริงๆโปรไฟล์ของลูกค้าก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่างบางร้านนะคะ เขาก็จะอยากได้คั่วเข้มระดับนี้นะ แล้วก็บางร้านก็อยากจะได้คั่วเข้มแบบว่าเข้มกว่านี้อีกนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะว่าอยากจะได้ระดับการคั่วแบบว่าแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เราจะหาโปรไฟล์ให้ตรงกับคุณลูกค้าที่ต้องการเลยนะคะ ร้านไหนต้องการแบบไหนเราก็จะคั่วให้ประมาณนั้นนะคะ โอเค หม้อนี้ก็คั่วเสร็จแล้ว แล้วก็หม้อนี้ก็กำลังคั่วต่ออยู่ อันนี้ก็ยังคงเป็นคั่วเข้มนะคะ ที่กำลังหมุนๆตรงนี้นะ คั่วเข้มจะคั่วเยอะสุดนะคะ แต่ละวันคือคั่วเข้มคั่วเยอะสุดแล้วค่ะ มีประมาณ5หม้อนะคะ อย่างต่ำก็คือมีประมาณ5หม้อนะ เกือบทุกวันเลยนะคะ คั่วเข้มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ตัดไปที่ตอนที่คั่วแบบกลางค่อนเข้มแล้วก็คั่วกลางนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าแต่ละระดับการคั่วสีมันต่างกันยังไงนะคะจำคั่วเข้มของตัวนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่คั่วกลางค่อนเข้มนะคะ โอเคนี่นะคะหม้อนี้ก็เป็นคั่วกลางค่อนเข้มนะคะ เดี๋ยวเราได้เวลาลดไฟแล้วนะคะ ครั้งแรกนะคะ กลางค่อนเข้มเราจะปล่อยกันที่218องศา 218องศานะคะ เป็นคั่วกลางแต่ว่าค่อนไปทางเข้มนะคะ ก็เลยไม่ปล่อยเท่ากับตัว 219 ตัวคั่วเข้มนะคะ 219 220 อะไรอย่างเงี้ย กลางค่อนเข้มที่เราจะปล่อยกันที่ 218 องศา กลางค่อนเข้มที่อื่นปล่อยเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าโปรไฟล์ของเราจะปล่อยกันที่อุณหภูมิเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ 200 องศาแล้วนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ตรงนี้นะ ที่มีสีแดงตัวนี้นะคะ อีกสักประมาณ 1 นาที สักประมาณ 1 นาทีนะคะ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะ กลางค่อนเข้มตัวนี้จะไม่ติดเปรี้ยว แล้วก็จะไม่ค่อยเข้มข้นเท่ากับตัวคั่วเข้มนะคะ ลูกค้าที่ใช้ที่ร้านเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสั่งไปบางคนนะคะเขาก็จะชอบรสชาตินี้นะ มันจะมี2เจ้าอะค่ะที่เขาใช้ตัวคั่วกลางค่อนเข้มนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นคั่วเข้มนะคะ ถ้าใครสนใจกาแฟคั่วก็สามารถทักมาทางเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะ ข้างล่างนี้นะ เพจอากอคอฟฟี่เลยนะคะ ตอนนี้ 211 องศาแล้วนะคะ 12 แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดตัวมิกเซอร์กับตัว cooling ก่อนนะคะ นี่นะคะ สีก็จะไม่ค่อยเข้มเท่ากับตัวคั่วเข้มนะคะ ในกล้องอาจจะดูความแตกต่างได้แบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูกันนะคะ ส่วนหม้อถัดไปที่เราเอาลงในนี้นะ จะเป็นคั่วกลางนะคะคั่วกลางสีก็จะอ่อนกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดมาที่ตอนที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะหม้อนี้ก็เป็นคั่วกลางแล้วนะคะ เป็นหม้อสุดท้ายแล้วนะ ได้ยินเสียงแครกไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงแครกแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลดไฟนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวคั่วกลางอ่ะ เราจะปล่อยที่ 205 องศานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 192 แล้วนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 192 ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 1 นาทีนะคะ อีก 1 นาทีเดี๋ยวเราก็จะทำการปล่อยแล้วนะ เป็นหม้อสุดท้ายแล้วนะคะ สีก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ 194 คั่วกลางตัวนี้จะมีความติดเปรี้ยวปลายลิ้นนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบกาแฟแบบว่าสายแบบรสชาติที่ชอบแบบฟรุตตี้อะไรประมาณนี้นะคะ รสชาติผลไม้อย่างนี้นะคะ ตัวคั่วกลางตัวนี้นะคะใกล้จะได้ปล่อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 199 แล้วนะคะ 199 องศาแล้วนะ เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวเปิดมิกเซอร์กับตัว cooling ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะแปะตัวรูปภาพให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าความแตกต่างของสีของตัวคั่วกลาง คั่วกลางค่อนเข้ม แล้วก็คั่วเข้มมันต่างกันยังไงนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เลยนะ